โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอล Tv นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดตู้น้องฝนมานะครับว่า เฮ้ยผมมีพาไทยแดงไม่เยอะเนี่ย เราจะได้น้องฝนหรือเปล่านะครับผม ก็เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีอยู่พาไทย หกพันเก้าร้อย นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ อ่ะ เริ่มไปครับ โลแรกครับ อืม เริ่มโลแรกกันเลย โอ้โห ก็ต้องขออภัยด้วยครับ อันนี้ผมมาพากย์ย้อนหลังนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคลิปมันกระตุกมาก เสียงไมค์มันก็แปลกๆด้วย ผมเลยไม่อยากให้ทำเสียงแปลกๆไว้นะครับ โลแรกครับ ไม่ได้อีกแล้วครับ อือหือ เกลือเต็มๆเลยครับ แล้วก็ได้ดาร์กไลท์มาทั้งหมด โอ้โห ขออภัยด้วยครับ อืม โอ้โห ได้ดาร์กไลท์ไม่เยอะเลยครับ โอ้โห โคตรเค็มอ่ะ โคตรจะเค็มเลยครับ อืม ไม่ออก ไม่ออกมา มาเป็นตัวสักครั้ง ไม่รู้ว่าจะได้ดาร์กไลท์ โอเค หมดแล้วนะครับ ผมเสียไปทั้งหมด หกพัน ประมาณเกือบประมาณสอง ประมาณเกือบ สี่พัน ได้ครับ สี่พัน ผัดไทยแดงได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาแลกฝนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปั้นดาวกัน โอเค ก็จะประมาณนี้แหละครับ โอเค อันนี้ผมมาพากย์ย้อนหลังให้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถแบบว่าปรับเสียงในเกมให้ดีขึ้นได้นะครับ ก็ขออภัยด้วย อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปสุ่มน้องฝนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
一晩中止まらないよ。語り明かそう二人の秘密のお話。この距離を縮めたいな。お互いに赤裸々告白しよう。